สามลัคนาในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ระวังปัญหาการถูกช่อโกง ปัญหาเรื่องเอกสารหาย ปัญหาการถูกหลอกหรือถูกลวง คือสามลัคนาใดนั้นโปรดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกกับ episode ที่ สิบเอ็ด กับคำถามที่ว่าเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสามลัคนาที่ให้ระวังเรื่องการโกง ปัญหาเรื่องเอกสารหาย การถูกหลอกลวงเรื่องเอกสาร นั่นคือ อันดับหนึ่งคือ ลัคนาตุล อันดับที่สองคือ ลัคนาธนู และอันดับที่สามคือ ลัคนามิถุน มาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่จะเป็นสิ่งที่บอกว่าตัวของสามลัคนาเนี้ยจะมีเรื่องของเอกสารหายนะครับ ก็อย่างนี้ครับ ช่วงตั้งแต่วันที่ สี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพุธ เลขสี่คือดาวพุธ ดาวราหู คือเลขแปด ดาวพุธเดิน พักองศาเข้าไปสู่ราศีพฤษภ ซึ่งตัวของลัคนามิถุนเนี่ย ตัวพุธเดินพักองศาไปที่ภพวินาศของคนลัคนามิถุน ดังนั้น คนลัคนามิถุนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร ซึ่งดาวพุธแปลว่าเรื่องของเอกสาร คำพูด สัญญา ราหูหมายถึงการหลอกลวง การคดโกง ดาวพุธเดินพักหรือว่าเดินถอยหลัง ทำให้มีโอกาสที่จะถูกโกง ถูกหลอกลวง เอกสารหาย เพราะตัวภพวินาศเองก็แปลว่าเรื่องของเอกสารที่หายได้ด้วย ดังนั้น คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะต้องระวังเรื่องของเอกสารหายการถูกโกงนะครับผม แล้วอีกสองราศีละครับผมอาจารย์ ลัคนาตุล ที่จะมีปัญหาเพราะดาวพุธ คือเลขสี่นะครับผม พักไปที่ภพมรณะของคน ลัคนาตุลดังนั้นดาวพุธที่พักนาราศีตุลเนี่ยภพมรณะถือว่าเป็นทุสถานะภพคือ ภพที่ค่อนข้างที่จะให้โทษมากกว่าคุณแต่ก็มีคุณเหมือนกันนะครับผมใน บางเรื่อง นะครับผมอย่างภพมรณะเนี่ยถ้าให้คุณเลยก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์ลึกลับ นะครับผมเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับสิ่งความเป็นความตายเช่นการขายประกันการทำงานในโรงพยาบาล นะครับผมหรือว่าการเป็นนักบวชนะครับผมดังนี้เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ให้คุณหรือแก้ภพในเรื่องของมรณะได้ แต่ตอนนี้ก็คือตัวดาวพุธเนี่ยพักหรือถอยหลังออกไปเนี่ยดาวพุธที่มันพักในภพ ทุสถานะภพคืออริมรณะวินาศเนี่ยมันไม่ให้คุณแต่จะให้โทษเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมา คือลัคนาธนู เพราะว่าตัวดาวพุธ เลขสี่นะครับผมเดินถอยหลังหรือย้อนเข้าไปที่ภพอริ ของคนลัคนาธนู แล้วก็มีดาวราหูเนี่ยบาปพระเคราะห์ร่วมด้วยซึ่งดาวพุธที่เดินถอยหลังเข้าไปที่ภพอริแล้วมี ตัวของราหูซึ่งเป็นบาปพระเคราะห์เนี่ย ก็จะส่งผลในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องปากเสียงเรื่องเอกสารเรื่องคำพูด เพราะว่าดาวพุธอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือดาวพุธเป็นเรื่องของเอกสารคำพูดการเจรจาการติดต่อราหูหมายถึงการหลอกลวงการถูกคดโกงไหวพริบปฏิภาณแต่ถ้าแปลในทางที่เสียคือการถูกโกง ดังนั้นพุธกับราหูก็คือการถูกโกงเรื่องของเอกสารนั่นเองนะครับผม เอแล้วอาจารย์ครับปัญหาเรื่องตรงนี้เนี่ยมันจะ มีปัญหาเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่นะครับแล้วมีปัญหาเยอะไหมครับคำตอบก็คือปัญหาที่มีอยู่ จะมีปัญหาแต่สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะมีดาวพฤหัส อยู่ที่ภพสัตชะหรือราศีกุมเนี่ยส่องแสงไปที่ดาวพุธกับดาวราหู สองดวงนี้ ก็จะทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วอาจารย์จะได้รับการแก้ไขในช่วงไหนครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพุธ ที่พักเนี่ยจะเริ่มมนหรือคือ จากเดินถอยหลังเนี่ยจะเริ่มหยุดเดินนะครับมนคือพัก มนคือหยุดพักนั่นเองนะครับผม เตรียมเพื่อที่จะเดินหน้า ในราศีพฤษภดังนั้นเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาต่างๆเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหายแต่ก็คือยังได้รับอิทธิพลจากของราหูอยู่ซึ่งต้องให้ดาวพุธเนี่ยยกเข้าไปสู่ราศีมิถุนนะครับผมจะหมดไปเลยคือตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็คือจบสิ้นปัญหานั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ